ขอขอบคุณมากๆพวกเราได้ประโยชน์ไหมอะคะ ได้ได้เท่าที่คิดเอาไว้ไหม มากกว่านะคะตอนให้มาลงทะเบียนก็อิดออดอิดออดกัน จนกระทั่งต้องบอกคนไหน บี เอ็ม ไอ ยี่สิบเจ็ดหรือมากกว่าต้องมา หรือคนไหนเนี่ยน้ำตาลเกินต้องมาน้ำตาลนี่หมอช่วยบอกสิคะว่ามันควรจะสักเท่าไหร่บางคนบอกว่าเป็นนิดหน่อยน้ำตาลเกินนิดหน่อยถามว่าเท่าไหร่บอกว่าร้อยสิบเอ๊ะร้อยสิบนี่เกินนิดหน่อยไหมอะคะ
ตอนเช้าก็น้อยกว่าร้อยหนึ่งนะคะ เคยพูดกันไปแล้วเนาะทีหนึ่งนะคะร้อยถึงร้อยยี่สิบหกเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ แต่ว่ายิ่งใกล้ร้อยถึงร้อยยี่สิบห้ายิ่งใกล้แบบร้อยยี่สิบห้าเข้าไปเท่าไหร่ มันก็จริงๆแล้วบางทีอาจจะเป็นเบาหวานไปแล้วก็ได้ เพราะบางครั้งเนี่ยน้ำตาลจะไปขึ้นหลังอาหาร ถ้าเราไม่ได้ตรวจก็ไม่รู้นะคะค่ะ
อยากให้นิดหนึ่งได้ไหมคะว่าภัยอันตรายจากการเป็นเบาหวานเนี่ยมันจะมีความก้าวหน้า หรือจะลดอะไรก็ได้ไปถึงแค่ไหนยังไงและไปสุดท้ายเนี่ยมากๆมันจะเป็นยังไง
อ๋อ
ช่วยอธิบายนิดหนึ่งได้ไหมคะ
อ๋อจริงๆก็เคยพูดไปแล้วหลายหนเนาะเบาหวานก็รู้กันอยู่นะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเป็นโรคเงียบเราคอยดูแลนะคะต้องคอยอ่าอ่าดูแลสุขภาพตัวเองจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเบาหวานนี่โดยโดยตัวโรคมันเองเป็นโรคที่เป็นแล้วมันจะแย่ลงเรื่อยๆนะคะเป็นแล้วจะแย่ลงเรื่อยๆนี่ก็คือแต่ว่าก็คือผ่านไปสิบสิบห้าปีก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไตตาเท้าโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองนะคะทีนี้เอ่อ เราก็มีความคิดว่าถ้าเรารอให้เป็นเนี่ยนะคะบางทีมันอาจจะสายไปแล้วก็ได้นะคือได้เดินทางขึ้นไปแล้วนะแล้วก็จริงๆแล้วหลายๆอย่างการรักษาที่จะช่วยลดโรคหัวใจโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองเนี่ยมักจะมีแนวโน้มว่าจะไปเจอในคนที่เริ่มรักษาตั้งแต่ต้นๆตั้งแต่ยังไม่ทันจะเป็นเบาหวานตั้งแต่เป็นเป็นเสี่ยงคือหมายถึงว่าจัดการให้น้ำตาลมันดีนะคะลดความอ้วนเนี่ยจะดีกว่ารอให้เป็นจนกระถึงแบบนึกออกไหมว่าไปอนุบาลก็สายเสร็จแล้วอะไรเงี้ยประมาณอุ้ยฉันเป็นไปแล้วแล้วก็แบบเป็นมาแล้วสิบปีอาจจะเริ่มจะล้างไตต่อไปนี้ฉันจะปฏิบัติตัวดีขึ้นอะไรเงี้ยนะมันก็อาจจะแบบสายไปเยอะแล้วเพราะงั้นเราก็รีบตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ยังมีโอกาสนะคะ
โอเคค่ะคือเบาหวานนี่เกิดจากไตหรือเปล่าคะเกิดจากต่อมหมวกไตใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ก็มีเรื่องเกี่ยวกับกรรมพันธุ์นะเพราะนั้นคุยไปแล้วนะกรรมพันธุ์เรื่องน้ำหนักเกินการไม่ออกกำลังกายนะคะ
เกิดจากอะไรอะคะ ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะโอเคนะคะก็อยากจะบอกว่ามันเป็นภัยเงียบนะคะบางคนบอกน้ำตาลเกินแต่ฉันก็ยังแข็งแรงฉันก็ยังปกติอยู่แต่ก็คงจะปกติไปได้ไม่นานเท่าไหร่นะคะอนาคตนั้นมันรออยู่ข้างหน้าแล้วเพราะงั้นเนี่ยเราก็รีบ ตัดปัญหาซะตั้งแต่ตอนนี้นะคะก็อยากจะขอบอกว่าเพื่อนของอาจารย์เนี่ยซึ่งเป็นเภ
ใช่ อ๋อก็ต้องดีกว่าซาลาเปาก็ตาย หมูหมูสาม สองอันนี้มาประมาณสองส่วนนะเฉพาะแป้งนะคะ ข้างในที่เป็นหมูก็จะเป็นพวกไขมันโปรตีนไปเนาะ ทีนี้อ่า อันนี้อันนี้ก็คือขนมปังนี้ก็คือหนึ่งแซน
ก็คือแบบถ้าคิดไม่อยากกินข้าวกินแซนด์วิชแทน ก็กินขนมปังสองชิ้นก็นี่ก็เท่ากับสองส่วน ก็กินแค่นี้เป็นข้าวเป็นแป้ง
แล้วเดี๋ยวเรามาประชันอาหารกันนะคะอ่า ฉลากโภชนาการจะเป็นตัวที่ ที่บอกไว้ว่า อาหารที่เรากินมันมีพลังงาน มันมีคาร์โบไฮเดรต มันมีโปรตีน หรือมันมีสารอาหารอะไรในปริมาณเท่าไหร่บ้างนะคะ วิธีการอ่านฉลากโภชนาการนะคะ คือข้อเสียของฉลากบ้านเราอ่ะ มันตัวเล็กนะคะ มันตัวเล็กนะคะ แต่อย่างที่จะให้ทุกคนอ่านก็คือว่า ข้อมูลฉลากโภชนาการเวลาเราอ่านให้เราไปหา จำนวนหน่วยบริโภคก่อนนะคะ มันจะอยู่บรรทัดที่สอง
ไม่เกิน สองพัน
นะคะ
มิลลิกรัม โซเดียม สองพัน มิลลิกรัม ก็คือเท่ากับเกลือ หนึ่ง ช้อนชา หนึ่งช้อนชานี้นะ ดูหน้าตา หนึ่ง ช้อนชานี้ไว้นะคะกินได้ หนึ่ง ช้อนชา แต่ชีวิตจริงเราไม่ได้ปรุงโดยใช้เกลือแกงอย่างเดียว ถูกไหมคะ มันมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายเลยที่มันอยู่ในท้องตลาดนะคะ ซึ่งเราก็หยิบมาซื้อมันทุกอย่างเลยนะ เวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตถามว่าในครัวใครมีแค่ซีอิ๊วขาวมั่งกับน้ำตาลไว้ปรุงรสนิดหน่อย ไม่ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ มีทุกอย่างอะมีเนี่ย น้ำปลาเม็กกี้นะคะ อันนี้
เร็วขึ้นค่ะเร็วขึ้น เร็วขึ้นค่ะเร็วขึ้น ได้ไหม